เชิญค่ะ
ขอโทษนะครับขอ งดใช้เสียงก่อนนะครับ บอกงดใช้เสียงนิดนึงครับจะสัมภาษณ์ครับ
บอกเดี๋ยวออกไปฮะ ค่ะ
รัฐมนตรีครับ วันนี้มาตรวจราชการที่พสคภาคใต้ ได้ประเด็นอะไรบ้างครับ
คือปัญหาของภาคใต้นะฮะเนื่องจากที่ว่าเป็นที่ทราบดีว่าภาคใต้เนี่ยเป็นภาคที่เลี้ยงโคนมมากมายอยู่แล้วใช่ไหมฮะแล้วก็ ปริมาณน้ำนมของภาคใต้เนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะคะ ก็เรามีนโยบายตั้งแต่ช่วงที่เรามารับตำแหน่งใหม่ๆเลยแล้วว่าเราจะทำอย่างไรสามารถให้ภาคใต้เนี่ยรับน้ำนมในการผลิตได้มากขึ้นแล้วก็เนื่องจากที่ว่าตอนนี้เครื่องของการผลิตนมเนี่ยรายการผลิตนมเนี่ยมันมีหลายปีแล้วเกือบ10 ปีแล้วการสูญเสียนมเนี่ยมันก็เกิดการสูญเสียมากมายเราก็ มีนโยบายมาเกือบปีแล้วว่าเราจะมีการสร้างโรงงานใหม่นะโรงงานใหม่เนี่ยสามารถรับน้ำนมได้วันละถึง200 ตันนะ200 ตันแล้วก็สปีดการผลิตเนี่ยก็ได้จำนวนมากขึ้นในจำนวน200 ตันแต่เนื่องจากตอนนี้ภาวะของการเกิดโควิดเนี่ยก็ทำให้นมต่างๆซึ่งจากจริงๆแล้วเนี่ยเด็กนักเรียนเนี่ยก็มีทั้ง UHT แล้วก็มีทั้งพาสเจอไรส์แต่ตอนนี้พอมาเป็น UHT ทั้งหมดเนี่ยก็ทำให้นมพาสเจอไรส์เนี่ยไม่สามารถจะผลิตได้แต่ถามว่าอสคเนี่ยจะรับผลิต UHT ทั้งหมดเลยมันก็ติดปัญหาอีกเนื่องจากที่ว่าการสั่งนมกล่องของอสคเนี่ยมันมีข้อจำกัดอยู่แล้วเราไม่สามารถจะตุนสต็อกได้มากมายนะคะเพื่อเนื่องจากที่ว่า เรามีภาระผูกพันในกับบริษัทต่างๆที่เป็นบริษัทกล่องนมเนี่ยเนื่องจากว่าเราจะต้องมี3 เดือนจ่ายเงิน6 เดือนจ่ายเงินตอนนี้เราก็ได้ขยายเนี่ยระบบการจ่ายเงินของกล่องนมเนี่ยไป ยาวออกไปแล้วก็สต็อกของเราเนี่ยกล่องนมโรงเรียนเราก็ไม่สามารถจะสต็อกได้ทิ้งหลายๆเดือนข้อจำกัดในการที่จะรับนมของเกษตรกรเนี่ยมันก็เลยมีข้อจำกัดมากนะคะเพราะว่านมของเกษตรกรตอนนี้ล้นถึงวันละ40 ตันพอล้นถึงวันละ40 ตันจะเอาไปไหนได้ในเมื่อกำลังผลิตของที่เนี่ยไหนจะต้องผลิตนมโรงเรียนไหนจะต้องผลิตนมพาณิชย์ใช่ไหมคะก็ทำให้กำลังพันผลิตเนี่ยไม่พอเราก็เลยได้มีการมาพูดคุยกันว่าเราได้คุยกับทางจังหวัดแล้วแล้วก็ทางอสค ระบบว่าจะทำอย่างไรก่อนที่เราจะเรียกทางผู้ประกอบการเข้าไปคุยว่าเราเนี่ยจะเจอกันทางสายกลางเนี่ยแบบไหนนะทางผู้ประกอบการท่านก็มีแนวความคิดหลายๆอย่างอยู่แล้วทางอสคก็มีแนวความคิดหลายๆอย่างคราวนี้มันจบกันตรงว่า40 ตันของเกษตรกรนะฮะที่นอกเหนือจากที่ อสคไม่สามารถที่จะรับได้แล้วก็จาก40 ตันอันนี้ปกติแล้วเขาเป็นนมโรงเรียนของพัชไลที่เขาส่งนมโรงเรียนพัชไลอยู่ต้องเข้าใจนะคะว่า ทำโรงเรียนปิดเนี่ยมันก็ทำให้เกิดปัญหาถ้าเราปิดโรงเรียนโดยการที่เรายังไม่ได้บริหารจัดการว่าเราปิดโรงเรียนปั๊บเนี่ยแล้วนมที่ล้นตรงนี้จะเอาไปไหน เพราะว่าเนื่องจากว่าเกษตรกรเนี่ยไม่ได้มีเครื่องนม UHT เกษตรกรต้องทำนมพาสเจอไรส์ก็คือนมถุงเนี่ยจะเอาไปไหนเราก็เลยเสนอทางจังหวัดว่าถ้าอย่างเงี้ยจะต้องทำอย่างไรก็ต้องคุยกับทางโรงเรียนว่าสามารถจะรับนมพาสเจอไรส์ได้เท่าไหร่ นะคะเพื่อจะได้แบ่งเบา เกษตรกรเพราะว่าเกษตรกรเนี่ยในการที่เป็นการสร้างงานในพื้นที่ด้วยการทำนมพาสเจอไรส์ก็เป็นที่ทราบดีว่าเกษตรกรก็ต้องสร้าง หมายความว่าต้องจ้างแรงงานในพื้นที่นั้นด้วยใช่ไหมพอจ้างแรงงานพอหยุดไปเนี่ยทางเกษตรกรก็บอกว่าเขาก็ยังต้องจ้างแรงงานนั้นอยู่ด้วยใช่ไหมคะแล้วก็อีกอย่างเขาไม่ได้เตรียมอย่างโควิดคราวที่แล้วเนี่ยเขายังเตรียมตัวมันเป็นช่วงปิดเทอมก็สามารถที่จะมาทำนมพาสเจอไรส์ได้เลยแต่ ทำนม UHT ได้เลยแต่ณเวลานี้นมพาสเจอไรส์ไม่สามารถที่จะมาเปลี่ยนเป็น UHT ได้ในทันท่วงทีก็ต้องนำนมเนี่ยซึ่งมันเกินทางเกษตรกรเนี่ยก็ต้องรับนมอยู่แล้วทุกวันก็ไม่มีทางออกอสคก็ไม่สามารถจะรับได้คราวนี้จาก40 ตันเนี่ยจะไปไหน เราก็เลยต้องใช้เวลาพูดคุยกันเพราะว่าเราต้องประสานหลายหน่วยงานอยู่แล้วต้องประสานทางจังหวัดต้องประสานทั้งอสคที่อื่นด้วยประสานแม้กระทั่งที่ว่าใครที่สามารถที่จะทำนม UHT ได้เนี่ยเราก็ไปประสานนะฮะก็จบตรงที่ว่าทางอสคเนี่ยรับ ได้ที่นี่จาก40 ตันรับได้20 ตัน แล้วก็ไปที่มวกเหล็ก20 ตัน ก็เป็นอันว่าจบอยู่ที่40 ตัน แต่ทาง เราไม่ได้รับ ทางสหกรณ์เนี่ย ทางเกษตรกรเนี่ยเขาเนี่ย ต้องเอานม UHT เป็นนมพาณิชย์ของอสคไปรับผิดชอบในการขายอีก10 ตัน เพราะว่าเนื่องจากที่ว่าถ้ารับหมดเลยเนี่ย20 ตันเนี่ย รายการผลิตของอสคเนี่ยกล่องนมก็ไม่มี มันก็ต้องออกมาเป็นปัญหาก็คือตอนนี้ก็คือ ช่วยกันทานนมหน่อยค่ะ คือตอนนี้คือประเทศไทยตอนนี้ต้องหันมาทานนมแล้วค่ะแล้วก็แม้กระทั่งตอนนี้เกิดภาวะอุทกภัยอะไรต่างๆเราพูดเสมอเลยว่าในถุงยางชีพถุงนั้นเราขอให้มีนมอยู่ได้ไหมทุกถุงยางชีพไม่ว่าถุงยางชีพใดๆก็แล้วแต่ถุงยางชีพของรัฐบาลเนี่ยมากมายเลยนะคะถุงยางชีพแต่ละจังหวัดเราขอให้ถุงยางชีพอันนั้นมีนมเราเองเนี่ยนะจะบริจาคถุงยางชีพใดๆก็แล้วแต่ถุงยางชีพของเราจะมีนมไปด้วยช่วยทั้งเกษตรกรด้วยนะคะการสำคัญมากเลยถุงยางชีพเนี่ยเราขอต้องฝากเลยนะแต่ละจังหวัดในความรับผิดชอบของแต่ละท่านผู้ว่าด้วยอันนี้ก็เหมือนกันก็คือก็ฝากท่านรองผู้ว่านะทางประจวบเนี่ยให้ไปบอกทางผู้ว่าทางเพชรบุรีว่าเนื่องจากว่ามันไม่ได้เดือดร้อนแค่ทางนี้นมทางเพชรบุรีก็ต้องไหลเข้ามาที่นมอสคเหมือนกันก็ต้องไปบูรณาการว่าจะต้องกลับไปทำนมพาสเจอไรส์เพื่อจะส่งให้กับโรงเรียนมันมีข้อกำหนดก็คืออยู่ได้ 3 วันใช่ไหมคะพาสเจอร์ไลซ์อยู่ได้3 วันก็ต้องหันกลับมาบริหารจัดการในจังหวัดนั้นๆก่อนที่จะสั่งหยุดโรงเรียนจะต้องมาดูด้วยว่าสหกรณ์เนี่ยจะเดือดร้อนเกษตรกรจะเดือดร้อนไหมกับการที่จะต้องมาต้องเรื่องน้ำนม ถ้า UHT เนี่ยมันเก็บไว้ได้ นะแต่ถ้าเป็นพาสเจอร์ไลซ์เนี่ยและเกษตรกรส่วนมากเนี่ยทำนมพาสเจอร์ไลซ์
แต่ถ้าเป็นกรณีแบบนี้เกิดขึ้นอีกในอนาคตจะวางแผนยังไงครับรองรับในอนาคตครับ
ก็คือเขาก็คงจะต้องบอกว่าต้องเป็นภาพรวมแล้วค่ะนะคะคือการที่จะทำอะไรก็แล้วแต่คืออยากให้มีการเป็นภาพรวมคือมันจะต้องประสานกันไม่ว่ากระทรวงศึกษานะแล้วก็กระทรวงเกษตรเนี่ยก็ต้องมาพูดคุยกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยการสั่งอะไรก็แล้วแต่ก็ต้องนึกถึงเกษตรกรนะฮะแล้วก็ต้องนึกถึงผู้บริโภคด้วยแล้วก็ตอนนี้เกิดฝ่ายของบริหารนมโรงเรียนนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นซื้อนม UHT เขาก็จะจ่ายในระบบ UHT ซื้อนมพัชไลท์ก็สามารถจะจ่ายในระบบของพัชไลท์แล้ววันนี้คิดว่าทาง ท่านอธิบดีท่านก็เดี๋ยวท่านก็จะได้ชี้แจงส่วนของผู้บริหารนมโรงเรียนตอนนี้ได้ข่าวว่าท่านผู้บริหารนมโรงเรียนเนี่ย ได้มีการประชุมกันเกิดขึ้นในระดับประเทศแล้วค่ะ
ครับนมโรงเรียนตอนนี้ที่อยู่ตามสหกรณ์ต่างๆในพื้นที่ประจวบเพชรบุรีกว่า 500,000 ถุงที่จะครบกำหนดในวันที่ 10 แล้วจะต้องถูกทำลายตามระบบนี่ ตรงนี้นี่ก็ยังเป็นความรับผิดชอบของสหกรณ์หรือว่ายังไงครับเพราะถุงละ6 บาทกว่า
คือเดี๋ยวให้ท่านรองผู้ว่าตอบนะเพราะว่าเรื่องนมพัชไลท์ท่านรองผู้ว่าท่านจะรับไปรับผิดชอบ
ครับเป็นไงท่านรองผู้ว่าครับเรื่องนม 500,000 กว่าถุงนี่ตอนนี้จะทำยังไงดีครับจะครบกำหนดมะรืนนี้แล้วครับ
ทำลืนนี้ไม่ทัน
คือนมในส่วนนี้มันก็คงทำอะไรไม่ได้นะเพราะว่ามันถึงเวลามันแล้วนะครับ คือต้องทิ้งอย่างเดียวนะ
เราก็ต้องยอมเก็บ
แต่ว่าในส่วนของนม พัชไลท์ที่จะต้อง ที่ผลิตมาแต่ละวันนะครับ ก็ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะเรียกประชุมด่วนนะครับ ปัญหาคือ เงินมีนะไม่ใช่เงินไม่มีเงินมีพร้อมซื้อนะครับ แต่ว่าโรงเรียนเนี่ย โรงเรียนไม่รับนมนะก็เดี๋ยวจะเรียกประชุมด่วนเลยนะครับ แล้วก็ต้องคงต้องคอยโรงเรียนเนี่ย โรงเรียนก็ต้องให้ช่วยกันรับนมไปนะครับ ถ้าโรงเรียนรับนมเนี่ยปัญหาตัวนี้ก็จะคลี่คลายทันทีนะครับ ก็เดี๋ยวจะประชุมพรุ่งนี้บ่ายโมงนะครับ
นี่ทางประธานกรรมการชุมนุมสหกรณ์โคนม เป็นไงครับ
ครับก็ผมเองก็ในนามของประธาน
รับข้อเสนอ
ชมรมภาคใต้และตะวันตกนะก็ต้องขอบคุณท่าน รัฐมนตรีนะครับที่ หาทางออกให้กับเกษตรกรนะครับผมว่า ก็ขอให้เกษตรกรทุกท่าน ตบมือให้ท่านสักครั้งครับ เพราะว่าท่าน เป็นท่านที่เป็นกันเองนะครับผมเองก็ขึ้นกระทรวงบ่อยเมื่อกี้ท่านก็ฝากไว้ว่าท่านถ้ามีอะไรไปตรงที่กระทรวงเกษตรเลย ท่านยินดีพบเกษตรกรทุกวันถ้าไม่ได้ออกนอกพื้นที่นะครับก็ต้องขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงครับ
ท่านรัฐมนตรีครับ ให้กำลังใจเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมให้นิดนึงครับ
คือเราเห็นใจนะฮะทุกวันเนี่ยพอเรามารับตำแหน่งของ รัฐมนตรีช่วยว่าการแล้วได้คุมอสคเราอยู่ทั้งอสคด้วยแล้วเราก็ดูทั้งสหกรณ์ด้วยสองอย่างเนี่ยเราเหมือนคนกลางไม่ว่าใครจะกระแทกซ้ายกระแทกขวาไม่พ้นเรานะเราพยายามจะไกล่เกลี่ยเราไม่ได้รักคนนั้นรักซ้ายรักขวาเรารักทุกคนหมดอยู่แล้วถามบอกว่าทำไมการเปลี่ยนโรงงานของเราเนี่ยเราคิดถึงอนาคตตอนนี้เราได้เอานมของไทยเราเนี่ยฮะไปให้ขออย.ทางจีนทางจีนก็เริ่มรับนมไทยแล้วนะฮะแต่เนื่องจากว่ามันติดโควิดและเนื่องจากที่ว่าระบบการผลิตของเราแล้วก็เราต้องมาปรับปรุงเรื่องคอกเมื่อกี้เราก็ได้คุยกับทางสหกรณ์เลยว่าเราต้องมาปรับปรุงเรื่องนมนะฮะเรื่องอาหารนมและเรื่องวิธีการเลี้ยงเพื่อจะได้ส่งต่างประเทศได้ตอนนี้มีทางเดียวนะที่จะระบายนมได้เราต้องเอานมส่งต่างประเทศตอนนี้ประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพม่า ลาวเนี่ย ช่วงต้นปีที่แล้วตอนที่เราเข้ามาใหม่ๆเนี่ยส่งวันหนึ่งหลายตันมากเลยนะฮะมากมายเลยแต่พอติดโควิดก็มันก็ทำให้นมเนี่ยที่เราเคยส่งประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยหยุดชะงักไปด้วยคราวนี้การตลาดมันเกิดการแย่งกันเกิดขึ้นเราก็ต้องพยายามเปิดตลาดใหม่แต่ละประเทศตอนนี้เราพยายามจะเปิดตลาดใหม่เราไม่ได้เป็นรัฐมนตรีอย่างเดียวนะเราพยายามจะเป็นแม่ค้าขายนมด้วยแล้วฮะตอนนี้เราก็ขายนมหน้าดูเลยนะฮะเพื่อช่วยเกษตรกรค่ะอันนี้ก็เป็นคิดว่าจะเป็นแนวโน้มในทางที่ดีเพราะต่อไปเนี่ยนมมันก็ต้องเปิดการเสรีคุณภาพนมของเราก็ต้องให้เทียบเทียมต่างประเทศได้แต่นมจริงๆแล้วนมไทยเราเป็นนมที่ดีอยู่แล้วนะคะ แต่ความต้องการของต่างประเทศท่านก็ทราบดีอยู่แล้วว่ามันจะต้องมีปริมาณไม่ว่าจะเป็นโปรตีนหรืออะไรก็แล้วแต่อันนี้เราก็ต้องกลับมาว่าเราจะเข้าสู่ประเทศใดก็แล้วแต่เราก็ต้องให้ประเทศนั้นยอมรับในการที่จะขายให้กับประเทศใดๆก็แล้วแต่อย่างมาเลเซียอย่างเงี้ยก็ยังไม่ได้รับนมไทยโรงงานใหม่ที่เราทำเกิดขึ้นเราก็พยายามทำให้ฮาลาลให้ถูกต้องที่สุดเท่าที่กับเขามาดูโรงงานแล้วเขาพอใจในสิ่งที่เราจะเอาไปขายเขาด้วยค่ะ ก็คิดว่าคงจะเป็นแนวทางที่ดีนะคะแล้วก็คิดว่าบทเรียนวันนี้ก็น่าจะเก็บไปแล้วก็จดบันทึกไว้เพื่อว่าจะได้แก้ปัญหาไม่ให้เกิดปัญหาการเทนมทิ้งอีกต่อไปค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขออนุญาตนิดนึงครับขออนุญาต
ค่ะค่ะได้ค่ะ
นะครับ ก็ผมประธานอนันต์ศิริโทนะครับ จากสหกรณ์โคนมไทยเดนมาร์กอ่าวน้อย ก็อยากจะ เรียนฝากท่าน รัฐมนตรีช่วยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ ให้ช่วยผลักดันนะครับ ให้น้ำนมดิบ ไปสู่ในกระบวนการเป็นชีสนะครับ มีหลายบริษัทนะครับที่ใช้ชีสแล้วใช้นมจากประเทศนอกนะครับ
อืม
ฝากท่านช่วยผลักดันให้ได้ ใช้นมไทยเข้าไปมีส่วนในตรงนั้นด้วย
ชีส
นะครับ
ได้ได้
อันนี้ใช้เยอะนะครับ ชีสที่ใช้ในประเทศไทยพิซซี่ฮัทอะไรพวกนี้เขาใช้อยู่แต่ไม่ได้ใช้นมจากโคนมไทย ฝากท่านช่วยผลักดันตรงนี้ด้วยนะครับ ครับขอบคุณครับ
ได้ค่ะเดี๋ยวจะฝากไปถึงพาณิชย์เลยค่ะ
ครับ
<laughs> ได้ค่ะได้ค่ะ อันไหนของใครคะ
ที่เกษตรกรจะมอบ
แต่นม500,000ถุงต้องทิ้งแน่นอน
ทิ้งมันหมดอายุแล้ว
มันหมดอายุมันต้องทิ้ง
ทำไง โรงเรียนอื่นไม่รับเลย
ใส่ในกระเป๋า
ชีสเนี่ยใช้เยอะครับท่าน แต่ก็ไม่ได้ใช้นมไทย
ก็สหกรณ์โคนมผู้เลี้ยงโคนม ไม่ยอมไปเป็นคณะกรรมการนมผง ทำไมไม่ดันตัวเองก็เป็นคณะกรรมการนมผงนมผงมาขออยู่เราประมาณ2
มีโอกาส
เดือนเพิ่งจะเซ็นไปเมื่อวาน
ครับ
ไม่ทักใช่ไหมไม่ทักทายใช่ไหม
อะไรนะทักค่ะ
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับท่านมนัญญาเทศนะครับเข้าทักทายพี่น้องประชาชนนะครับ
ครับ ลำดับต่อไปนะครับ หลังจากที่ได้ประชุมหารือ
ที่ประสบปัญหานะครับผม
กับคณะท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการเกษตรและสหกรณ์นะครับ ก็ต้องการ เรียนให้พวกเราทราบว่า ท่านรัฐมนตรีช่วย ท่านมนัญญาไทยเศรษฐ์นะครับ ตอนนี้ท่านมาพบกับพวกเราเรียบร้อยแล้วขออนุญาตพวกเราตบมือต้อนรับท่านหน่อยครับผม ถือว่าท่านเป็นนางฟ้าของชาววัวนมครับผม ถามพวกเราหน่อยครับสวยเปล่าครับ ท่านเป็น รัฐมนตรีที่สวยที่สุดของนายกประยุทธ์ครับ ท่านบอกว่าท่านนายกประยุทธ์แอบชมท่านเสมอว่าท่านสวยจัง
โอ้ พูดเองว่าเนี่ย อันนี้ต้องบอกพูดเองแล้วนะ
อันนี้รูปที่เราไปมาครับท่าน
นะครับ นะครับผมฉะนั้น
อ๋อ
ที่ไปงานวันเกิดนะครับ
นะครับ จาก การประชุมหารือที่ยืดเยื้อมานานนะครับตั้งแต่เรามีปัญหา วันนี้ ท่านมาปัญหาทุกอย่างจบ ฉะนั้นนะครับนม40 ตันของพวกเรา จะ ไม่ได้เททิ้งอีกแล้วครับ ฉะนั้นวันนี้ท่านมาพบกับพวกเราแล้ว ขออนุญาตเรียนเชิญท่าน พูดคุยกับพวกเราสักเล็กน้อย นะครับ เพื่อ เห็นความสามารถและความสวยงามของท่านขอเรียนเชิญครับท่านครับ
<laughs> ก็ขอขอบคุณมากนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะเราก็จะช่วยในสิ่งที่เรารับผิดชอบแล้วก็เราทำได้สุดความสามารถนะคะ แล้วก็รัฐมนตรีว่าการท่านก็เป็นห่วงนะคะในเรื่องการเทนมแล้วก็เป็นเกษตรกรและท่านเองท่านก็เป็นคนของประจวบอยู่แล้วนะคะแล้วก็ท่านนายกเนี่ยท่านก็เป็นห่วงเรื่องนมเสมอเลยท่านจะถามไถ่เรื่องนมตลอดเวลาอยู่แล้วนะท่านต้องการให้คนไทยเนี่ยดื่มนมได้ทุกวันอยู่แล้วนะคะ ต้องการให้คนไทยเนี่ยดื่มนมได้ทุกวันแล้วเด็กเนี่ยมีโอกาสได้ดื่มนมทุกวันเนี่ยสูงมากขึ้นด้วยนะคะแล้วก็ช่วยกันส่งเสียงไปให้ครม.ผ่านในการที่ได้ดื่มนมเสาร์อาทิตย์ด้วยละกันนะคะเพราะว่าเป็นการช่วยเกษตรกรนะคะก็ต้องขอขอบคุณและเราก็เป็นกำลังใจให้แนวทางที่ดีก็คือเราพยายามจะผลักดันเนี่ย นมเนี่ยออกนอกประเทศให้มากที่สุดคราวนี้ก็ต้องขอความร่วมมือจากพี่น้องเกษตรกรนะคะให้เลี้ยงนมเนี่ยตามหลักแล้วก็ตามสูตรประเทศนั้นๆที่จะรับนมเราอย่างเมืองจีนเนี่ยเขาก็ตอบรับมาแล้วว่าเขาจะรับนมของประเทศไทยเราอันนี้ก็เป็นแนวทางที่ดีเป็นตลาดใหม่ที่เราพยายามจะผลักดันตลาดใหม่ๆให้เกิดขึ้นในตลาดของโคนมค่ะขอบคุณมากค่ะ
อืม อืม
เพื่อเป็นการแสดงความขอบคุณนะครับ อาชีพโคนม พวกเกษตรกร พวกเราชาวเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมนะครับ ถือว่าอาชีพนี้เป็นอาชีพที่ได้รับ
หยิบกล่อง
พระราชทานจากองค์พระบาทสมเด็จในหลวงรัชกาลที่ 9 ตามที่เรารับทราบโดยทั่วกันนั้นนะครับ
เอาสูงหน่อย
เพื่อ เป็นเกียรติให้ภาพนี้ ประดับไว้ในบ้านท่าน หรือสำนักงานหรือห้องทำงานของท่าน ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานสังวานโพมี ผู้แทน พวกเราชาวโคนมภาคใต้และตะวันตก มอบภาพนี้ให้กับท่าน รัฐมนตรีช่วย เกษตรและสหกรณ์ท่านมนัญญาไทยเศรษฐ์ครับ ขอกราบเรียนเชิญครับ
อืม
ค่ะขอบคุณค่ะ
นะ ปุ่ม standby ไหมครับเดี๋ยวจะ
และสุดท้ายพวกเรา คงไม่ รบกวนท่านมากนะครับ ขอพวกเราตบมือแสดงความยินดีกับความสำเร็จและส่งท่านให้เรียบร้อย ขอกราบเรียนเชิญครับ
ขอบคุณครับขอบคุณค่ะเดี๋ยวถ่ายรูปกับเกษตรกรหน่อย
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ท่าน นะครับท่านถ่ายรูปกับพวกเราชาวเกษตรกรนะครับ
ถ่ายรูปพี่น้อง
อยู่ห่างๆตรงนั้นแหละค่ะนั่งอย่างนั้นแหละค่ะ
ภาพ
ห่างๆห่างๆกันนิดนึงค่ะ
โอเคนะครับ
ระยะห่างหน่อยระยะห่างหน่อยค่ะ
ถือว่าเป็นบรรยากาศนะครับที่
ระยะห่างหน่อย
บางครั้งก็มีระยะห่างนิดนึงนะครับ
ภาพนี้ผมเคยไป
นะฮะ ครับผม
อ๋อ
ครับผมท่านมาให้กำลังใจพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมนะครับ
ระยะห่างด้วยนะครับ ใส่หน้ากากทุกท่านนะครับ ใส่หน้ากากทุกท่าน
ขอระยะห่างนิดนึงนะครับระยะห่างหน่อยข
ห่างหน่อยค่ะ
อห่างอีกนิดห่างอีกนิด
เอาแล้วนะครับสำเร็จแล้ว
อ่า
ได้นะ
อ๋ออันนี้ขอบพระคุณอันนี้ได้
อ่า อืม อืม
อีกอันหนึ่งของท่านรัฐมนตรีว่าการไม่ทราบอยู่ไหนใครถือ
อ่าอืม
รัฐมนตรีว่าการ
อ๋อฝากไปใช่ไหม โอเค ปรบมืออีกครั้งครับขอปรบมืออีกครั้งครับ
ขอบคุณครับ
ตบมืออีกครั้งหนึ่งครับ
ขอบคุณครับขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
นะครับ โอเคครับ กลับ กุ้งเก็บไหม
พี่คะพี่คะอยู่นี่ค่ะ
ท่านใดที่ยังไม่ทานข้าว เราก็มีข้าวบริการไว้แล้วนะครับ อยากให้ทุกท่านนะครับทานข้าวก่อนเดินทางกลับบ้านนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ ขอให้ทุกท่านนะครับ
กลับจริงๆ
ค่ะ
ท่านผู้ใดเป็นพลพนักงานขับรถก็ขอให้ ขับรถโดยระมัดระวังอย่าให้มี
ถ่ายรูป
พี่น้องมุสลิมเขาขอถ่ายรูป
เหตุการณ์ที่ไม่
โอเคครับ
ดีเกิดขึ้นกับพวกเรานะครับ
อ๋อพี่น้องมุสลิมถ่ายรูป
ในส่วนของสหกรณ์
โอเค
โคนมต่างๆนะครับ วันนี้ก็ต้องขออนุญาตบอกว่า น้ำนมดิบของเราทั้งหมด 40 ตันที่เป็นปัญหาอยู่ใน 5 6 7 สหกรณ์นะครับ
พี่น้องมุสลิมเขาจะขอถ่ายรูป
เราได้ข้อสรุปแล้วว่ามีที่ส่งและไม่มีที่ไม่ต้องเททิ้งแล้วครับ รายละเอียดต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมีการประชุมหารือกับ
สวัสดิ์
ประธานหรือผู้จัดการ
เข้าถ่ายด้วยนะครับ
ของท่านนะครับ เพื่อจัดสรรน้ำนมดิบทั้ง 40 ตันนี้ส่งเข้าโรงงานนม UHT ของอสคทั้งหมดครับ เราไม่ต้องเททิ้งแล้ว อันนี้ก็ขอให้พวกเรา แสดงความยินดีร่วมกันนะครับ ก็มีโอกาสฟ้าใหม่ มีปัญหาอะไรทางประธานสหกรณ์ต่างๆที่ท่านสังกัดอยู่นะครับ ก็คงจะขอความร่วมมือกับท่านอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ขอให้ท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง และปราศจากโรคโควิดครับ
ไม่อยู่กุ้งแล้ว เก็บไว้ก่อน ยังไม่อยู่
เป็นอำเภอหรือเป็นหมู่บ้าน อ๋อเป็นหมู่บ้านเลย
ส่วนใหญ่จะเป็นอิสลามแล้วก็ยังอยู่ก็ผม
แล้วก็มี บาแลที่เรียนหนังสือเท่าไหร่
มีโรงเรียนเนี่ย
มี
เป็น
โรงเรียน
โรงเรียน
โรงเรียนเลย
สอนศาสนามีโรงเรียนเป็นโรงเรียนสอนศาสนาเลย
เป็นโรงเรียน ไทยด้วยศาสนาด้วยหรือศาสนาอย่างเดียว
ไม่ศาสนาอย่างเดียว
ศาสนา
ศาสนาอย่างเดียว
อ๋อศาสนาอย่างเดียว
คือว่าไทยก็ไปไทยถึงเวลาก็ช่วง
ศาสนานี่ไม่คือเอาช่วงเย็นใช่ไหมที่พูดถึง
ช่วงเย็นแล้วก็วัน
ก็วัน
เย็นกลางวัน
อาทิตย์วัน
อาทิตย์ก็เต็ม
อาทิตย์
อาทิตย์เต็มวัน
วัน
เสาร์อาทิตย์
ที่เต็มวันเลย
เนี่ยราคางบประมาณตรงนี้ท่าน
ถ้าปิดโรงเรียนปิดเทอมก็เต็มวัน
อยากจะ นี่คือวันนี้ผมก็อยากจะนำเสนอให้ท่าน อิหมัมมาด้วยพอดีท่านอายุมากท่านอายุมาก
หม่ำไม่ได้มาติดธุระ
ผมก็เลยว่าเชิญชวนท่านมา
ผมชวนเขาเหมือนกันแต่หม่ำติดธุระ
ต้อนรับท่านด้วย และอย่าง
เดี๋ยวทางกำนันบุตรนะเดี๋ยวได้
<laughs> รู้จักกันดีผมก็รู้จักท่านดี
รู้จักกันดีไงกำนันน่ะสนิทกัน
เดี๋ยวจะผ่านให้อาจจะการช่วยเป็นข้าวสารบ้างอะไรบ้างนะ
ยังไงขอบคุณท่าน
ได
มากเลยนะ
้
นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับที่ทางสสสวัส นะครับเป็นเจ้าของพื้นที่แล้วก็ หลายท่านนะครับที่เป็นสมาชิกพรรคภูมิใจไทยนะครับแล้วก็เป็น แกนนำในพื้นที่นะครับก็เลยมาขอถ่ายรูปนะฮะแล้วก็เมื่อสักครู่นะครับพี่น้องมุสลิมนะครับแล้วก็ท่านมนัญญา ไทยเศรษฐ์ก็จะเดินทาง กลับนะครับกรุงเทพมหานครนะครับหลังจากเสร็จภารกิจตรวจองค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทยสำนักงานอสคภาคใต้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ วันนี้ถือว่ามาให้กำลังใจพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมนะครับมาแก้ปัญหาให้นะครับเป็นการที่บอกว่าเป็นภารกิจที่ เต็มที่เต็มร้อยนะครับวันนี้หลังจากพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมนะครับ ได้เมื่อวานนี้มีการนำนมมาเทแล้วก็ท่านบอกว่าท่านผ่องถ่ายและถ่ายเทให้จนไปเกิดการแก้ปัญหาในที่สุดครับต้องเป็นภารกิจและก็ภาพที่เห็นอยู่ฮะ ก็ท่านมาถ่ายรูปกับพี่น้อง เจ้าหน้าที่นะครับขององค์การส่งเสริมการกิจการโคนมแห่งประเทศไทยสำนักงานอสคภาคใต้ นะครับวันนี้นะครับสดๆจากฉันเชียร์ภูมิใจไทยนะครับที่บอกว่าภารกิจอยู่ไหนนะครับรัฐมนตรีอยู่ไหนนะครับเราจะตามไปดูนะครับวันนี้ภารกิจของท่านรัฐมนตรีช่วยมนัญญาไทยเศรษฐ์นะครับมาที่อำเภอปรานบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับมีแต่รอยยิ้มนะครับขอเสียงหน่อยครับปรบมือหน่อยครับ <coughs> นะฮะ สุดยอดครับนะฮะ วันนี้มาถึงแล้วก็ต้อนรับนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับภารกิจที่ท่านรัฐมนตรีมนัญญาไทยเศรษฐ์นะครับ แล้วก็เราจะส่งท่านขึ้นรถนะครับ นั่นท่านรองผู้ว่าขอถ่ายรูปนิดนึงนะฮะครับผมนะฮะ ครับ หัวหน้าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ และที่สำคัญที่สุดครับนี่แหละครับอบอุ่นนะฮะท่านลงถึงใต้ไปทุกที่นะฮะท่านรัฐมนตรีช่วยมนัญญาไทยเศรษฐ์นะครับวันนี้ ท่านลงมาที่อสคภาคใต้แล้วก็มาเจอปัญหาของพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมท่านแก้ปัญหาโดยการถ่ายเท 20 ตันส่งไปที่มวกเหล็กนะครับแล้วก็ในส่วนหนึ่งก็อยู่ที่นี่นะครับนับว่าเป็นการแก้ปัญหาอย่างเร่ง รีบและรวดเร็วที่สุดนะครับนี่แหละครับภารกิจสไตล์ผู้หญิงแกร่งนะครับ เพื่อปากท้องพี่น้องประชาชนรัฐมนตรีช่วยลุยกันทุกภารกิจนะครับ ที่นี่วันนี้องค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทยสำนักงานอสค.ภาคใต้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับที่มาในภารกิจนะฮะ เสร็จปั๊บนะฮะท่านก็แก้ไปละจุดละจุดแล้วก็มีท่าน อธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์ด้วยนะครับวันนี้มาช่วยนะครับภารกิจแล้วก็มีสสเจ้าของพื้นที่นะครับท่านสวับนะครับมา ต้อนรับและก็ที่สำคัญที่สุดวันนี้นะครับแม้ทั้งเวลาตั้งแต่เช้านะครับที่ทีมงานแล้วก็ท่านภารกิจท่านมนัญญาตั้งแต่เช้านะครับจนถึงเวลานี้บ่ายกว่าๆจะบ่ายสองแล้วนะครับยังอยู่ในพื้นที่แก้ปัญหาไม่เสร็จไม่กลับนะครับหลังจากแก้ปัญหาเสร็จปั๊บในห้องประชุมหลายชั่วโมงเลยทีเดียวนะฮะก็ จบภารกิจแล้วก็ท่านก็เดินทางกลับกรุงเทพมหานคร นี่ฮะขอบพระคุณมากวันนี้ขันเชียร์ภูมิไทยขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ